สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2568 วันนี้ครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตเงินหมื่นกันนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเฟส3กลุ่มผู้ที่ไม่มีมือถือรวมไปถึงในเรื่องของเฟส2เก็บตกนะครับผมนะเอาให้ครบเลยนะว่ามีความคืบหน้าล่าสุดเป็นอย่างไรนะครับแล้วต้องเตรียมพร้อมแบบไหนนะครับผมนะซึ่งก็แน่นอนครับว่าทั้ง3กลุ่มนี้นะก็จะได้รับเงินนะครับเช่นเดียวกันนะครับเราเริ่มจากกลุ่มแรกก่อนนะครับขออนุญาตพูดคุยในส่วนของกลุ่มผู้ที่เขาเรียกว่าเฟส2นั่นคือผู้สูงอายุนะครับผมสำหรับในส่วนของผู้สูงอายุเนี่ยนะครับอย่าลืมนะว่าเขาดำเนินการโอนรอบเก็บตก3รอบนะครับรอบที่1นะครับนะที่จะเกิดขึ้นนี้ในวันที่28 กุมภาพันธ์ สิ่งที่ไฮไลท์สำคัญเหลือแค่วันเดียวนะเพราะวันนี้วันที่24ท่านจะต้องดำเนินการนะครับตรวจสอบรวมไปถึงในเรื่องของการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนนะครับให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเงินจะเข้าไม่เข้าในวันที่ 28 กุมภาพันธ์เนี่ยขึ้นอยู่กับท่านแล้วนะครับว่าดำเนินการสำเร็จเสร็จสิ้นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเหลือแค่อีกวันเดียวสำหรับในเรื่องของการโอนซ้ำครั้งที่1ดำเนินการให้เสร็จแล้วก็ทดสอบนะครับให้พร้อมนะเพราะว่าเขากำหนดไว้ถ้าเงินจะเข้าวันที่ 28 กุมภาพันธ์ท่านต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 25 กุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับอันนี้ขออนุญาตมาเน้นย้ำกันนะครับ 200,000 กว่าคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์อยู่นะครับเนื่องจากท่านนะครับไปตรวจสอบแล้วนะขึ้นสถานะว่าโอนเงินไม่สำเร็จนะครับต้องดำเนินการภายในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นั่นคือวันพรุ่งนี้เท่านั้นเงินถึงจะดำเนินการโอนเข้านะครับในวันที่ 28 กุมภาพันธ์การโอนซ้ำครั้งที่ 1 สำเร็จนะอันนี้ก็ขออนุญาตมานะครับผมแจ้ง นะครับย้ำเตือนให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับกลุ่มนี้นะครับ ต่อมาครับมาพูดคุยในเรื่องของกลุ่มผู้ที่ไม่มีมือถือนะครับเราก็เห็นความคืบหน้าจากทางด้านของกระทรวงการคลังโดยท่านนะครับเผ่าภูมิโรจนสกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับให้สัมภาษณ์ผ่านหลายๆรายการนะครับผมทางด้านของรัฐบาลเนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณาเงื่อนไขสำหรับนะครับการลงทะเบียนเงินดิจิทัลกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน แล้วก็มีแนวโน้มที่จะได้รับเงินนะครับเป็นเงินสด 10,000 บาทซึ่งก็เดี๋ยวรอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะฮะส่วนจะได้เมื่อไหร่นั้นนะครับทางด้านของรัฐบาลขณะนี้กำลังกำหนดความเหมาะสมเพื่อให้ไม่เกิดความสับสนนะครับสำหรับนะครับช่องทางที่ จะดำเนินการเปิดให้กลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ย เบื้องต้นกำหนดจุดไว้เนี่ยนะฮะก็จะมีธนาคารออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับรวมไปถึงในเรื่องของไปรษณีย์ไทยนะนี่ก็จะเป็น4จุดนะครับที่ทางด้านของคลังได้แจ้งข้อมูลไว้นะครับเดี๋ยวเราสรุปกันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนเงื่อนไขนะครับในเรื่องของการตรวจสอบสิทธิ์ผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั้นเนี่ยจะให้มีการตรวจสอบ Data นะครับหรือข้อมูลนะฮะว่าในรอบ3เดือนย้อนหลัง นะครับได้มีการใช้อินเทอร์เน็ตมือถือนะครับเกิน500เมกะไบต์หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เชื่อว่าหลายท่านก็ติดตามแล้วก็น่าจะได้รับข้อมูลนะครับตัวนี้คำว่าย้อนหลังคืออะไรนะครับก็คือว่าท่านเนี่ยนะครับผมเขาก็จะมีเขาเรียกว่าเบอร์มือถือที่ยืนยันนะว่าใครเนี่ยเป็นเจ้าของถูกไหมนะอันนี้เขาก็จะเช็ครายชื่อเพราะว่าถ้าคนไม่มีสมาร์ทโฟนก็จะไม่ปรากฏข้อมูลสำหรับการใช้มือถือนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ก็สามารถที่จะ ระบุหรือตรวจสอบเบื้องต้นได้นะครับผมนะหากในรอบ3เดือนที่ผ่านมาใช้เกิน500เมกะไบต์ในเงื่อนไขเบื้องต้นเนี่ยก็อาจจะไม่มีสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์ในเรื่องของกลุ่มผู้ที่ไม่มีมือถือนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นะตรวจสอบกันนะครับแต่ทั้งนี้ครับเงื่อนไขทั้งหมดต้องรอการพิจารณารอบสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับกลุ่มนี้นะครับผมก็เดี๋ยวยังไงติดตามความคืบหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลายท่านก็มีคำถามว่าในส่วนของผู้ที่มีมือถือนะครับผมแต่ว่าอาจจะลงไม่สำเร็จล่ะมันจะไปอยู่ในกลุ่มไหนนะครับผมอันนี้แหละครับเป็นคำถามหนึ่งซึ่งก็ยังรอคำตอบจากทางด้านของกระทรวงการคลังอยู่นะครับผมว่าจะมีการเปิดในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับเนื่องจากมีมือถือชัดเจนอยู่แล้วว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของเบอร์นี้แล้วก็แน่นอนครับถ้าเป็นเงื่อนไขการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เกินนะครับ500เมกะไบต์อยู่แล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นก็นะครับเดี๋ยวติดตามกันกลุ่มนี้ก็ผมเชื่อว่าอีกไม่น้อยเลยนะครับส่วนกลุ่มคนที่ไม่มีมือถือชัดเจนก็เนี่ยแหละฮะรอในเรื่องของแค่กำหนดสำหรับในเรื่องของการเปิดลงทะเบียนแล้วก็จะรับสิทธิ์แนวโน้มได้เป็นเงินสดนะครับผมนะเพราะว่าก็ไม่รู้จะโอนผ่านทางไหนถูกไหมนะครับหรือโอนเข้าบัตรประชาชนก็ไม่แน่ให้ท่านไปทำการรูดซื้อสินค้านะครับก็เดี๋ยวว่ากันในรูปแบบนี้นะครับเอาละสุดท้ายกลุ่มผู้ที่เขาเรียกว่ารอคอยนะครับ16ล้านกว่าคนนั่นคือเงินหมื่นเฟส3ทางด้านของคลังนะครับผมก็เน้นย้ำและแจ้งข่าวดีว่านะครับในเรื่องของระบบการจ่ายเงินดิจิตอลเนี่ยนะครับผมทำสมบูรณ์แล้วนะครับตอนนี้ก็แน่นอนว่าจะต้องทดสอบระบบให้ เขาเรียกมั่นใจเพื่อรองรับในเรื่องของประชาชนที่จะได้รับนะครับก็ยังเน้นย้ำในเรื่องของไตรมาส 2ถึงมือประชาชนกลุ่ม 16 ล้านคนนั่นคือเฟส 3 นี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวยังไงไปฟังบางช่วงบางตอนที่ทางด้านของนะครับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังให้สัมภาษณ์ผ่านช่องนะครับ TNN กันนะฮะว่ามีความคืบหน้าเป็นอย่างไรเอาละนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้ง 3 กลุ่มใหญ่ๆที่มาอัปเดตแบ่งปันนะครับให้กับสมาชิกทุกท่านได้รับทราบนะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าอื่นใดนะเราก็นำกลับมาพูดคุยแบ่งปันแล้วก็เตรียมพร้อมนะครับผมสำหรับนะฮะรายละเอียดที่สำคัญที่เราจะไม่พลาดสิทธิ์สิ่งที่ทางด้านของรัฐบาลจะดำเนินการนะครับผมแจกให้กับประชาชนนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ
เราวางกรอบการทำงานไว้ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ จะมีการนำเข้าสู่ที่ประชุมของคณะอนุกรรมการในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ 2-3 รอบนะครับ แล้วก็นำสู่ที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ ซึ่งมีท่านนายกเป็นประธาน จึงจะนำเรื่องเข้าสู่ครม.นะครับ แล้วก็จะเดินหน้าในเรื่องของกลไกต่างๆ ตอนนี้ข่าวดีนะครับเรื่องของระบบเสร็จแล้ว
อาครับครับ
นะครับอยู่ในช่วงของการทำ testing ในรูปแบบต่างๆนะครับ มีการทดสอบอย่างใน pen test หรือว่า stress test เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นกลไกที่ต้องทำในเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชัน โดยเฉพาะตัวนี้มันเป็นเรื่องของการพัฒนาระบบ payment system นะครับ เป็นเรื่องของการจ่ายรับจ่ายเงินเนี่ยมันก็ต้องมีความรัดกุมนะครับ เราใช้เวลาอีกเป็นเดือนนะครับในการทำ testing ต่างๆนะครับ อันนี้ได้รับทราบรายงานมา หลังจากนั้นกลไกเราก็จะส่งมอบไปที่ DE ประกอบกับกระทรวงการคลังก็ทำเรื่องเข้าโครงการในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ทั้งหมดก็จะขับเคลื่อนพร้อมกัน ยืนยันไตรมาส 2เหมือนเดิม
ไตรมาส 2เหมือนเดิม
เปิดกว้างๆไว้ก่อน
อ่า